สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ Zear นะคะ วันนี้ Zear จะมาเล่นเพลงให้ทุกๆคนฟังนะคะ เพลงชื่อว่า Half-Way There นะคะ ถ้าอยากฟังเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ สำหรับเพลง Half-Way There ก็จบลงไปแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ Zear ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย